พี่เข้าใจว่ามันคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองเกี่ยวกับคนนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยการเข้าถึงสถาปนิกอะไรพวกนี้มันไม่น่าจะง่ายสำหรับคนทั่วๆไป แผนกนี้ก็คงมีไว้สำหรับให้เรามีกิจกรรมหรือมองในเรื่องของบทบาทของสถาปนิกที่สามารถทำอะไรได้ให้กับเมือง
โดยเน้นกิจกรรมต่างๆ ก็คือมีคำว่ากิจกรรมเมืองด้วยคือเราอาจจะสร้างสรรค์กิจกรรมบางอย่างและประสานระหว่างสถาปนิกกับคนทั่วไปหรือชุมชนประมาณนั้นครับ
ใช่ ในเมือง ปัทมา หรุ่นรักวิทย์ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐไทยจันเสนครับ
สถาปนิกมันไม่ได้เสิร์ฟคนเฉพาะกลุ่มนะ มันเสิร์ฟทั้งหมดทั้งมวล เรามีหน้าที่อยู่แล้วในการที่จะออกแบบให้มันใช้ประโยชน์ได้ดี ถ้าเราทำทุกหมู่เหล่าให้ดีเมืองมันก็ดี
กลุ่มนี้ของนโยบายกิจกรรมเมืองและนโยบายสาธารณะก็เหมือนกับจริงๆพวกที่ทำงานอยู่ข้างในเนี่ยตัวแทนในการใช้ connection ว่าสมมติว่ามีกิจกรรมเมืองแบบนี้มีกิจกรรมชุมชนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่มีคนที่ให้ไอเดียหรือว่าให้แนวทางเราก็ไม่สามารถทำเองได้ทั้งหมดแต่ว่าในฐานะของเราที่เราทำตรงนี้มาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ชักชวนแล้วเราก็มาทำหน้าที่ดีไซน์กิจกรรมใน process ของวิชาการวิชาชีพเนี่ยต้องทำอะไรเป็นขั้นตอนคือไม่สเปะสปะอันนี้คือจุดหนึ่งที่เราทำมาแล้วแล้วมันเห็นผลที่ชัดเจนแล้วมันถ้าสมมติว่าชุมชนเขาเอาด้วยแล้วมีงบประมาณมาสนับสนุนเนี่ยมันเดินต่อไปได้คือมันไม่จำเป็นว่าต้องรอเงินจากภาครัฐเสมอไปคือถ้าทุกอย่างมันมีการประสานงานกันคนละนิดคนละหน่อยลงเงินกันมาอย่างเงี้ยมันก็ขับเคลื่อนไปได้
ใช่ มันมีกลุ่มคนมันมีเมืองมันมีอะไรมากมายที่อยากจะทำแต่มันขยับไม่ได้ มันมีหลายประเภทเนาะมันมีแบบที่ว่าเขาพร้อมที่จะให้เราลงไปทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันติดขัดด้วยงบประมาณติดขัดด้วยโควิด
ใช่
อีกส่วนก็คือเรื่องของนักศึกษา คือเมื่อก่อนเนี่ยที่พี่ทำเองก็คือเอานักศึกษาเลยเนี่ยลงมาทำงานด้วยกัน แต่ว่าการทำงานโดยใช้นักศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเพื่อให้นักศึกษามาทำงานเป็นแรงงาน จริงๆอยากจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนการให้ความรู้ในเรื่องของบทบาทของสถาปนิกในการทำงานกับคนกลุ่มคนทั่วๆไปในเมืองหรือในประเทศนี้ด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นการขอความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกเช่นการให้ความเห็นต่างๆหรืออะไรเงี้ยที่ตอนหลังถ้ามีโควิดก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์แต่ก็สมาคมสถาปนิกก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้ความเห็น
จะเป็นการเหมือนกับให้ข้อมูลหรือให้ความคิดเห็นเวลาองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆขอมา
อย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนที่แก่งคอยประสานมาที่สมาคมให้ไปลงพื้นที่ในการลองดูว่าเราจะวาง strategy หรือนโยบายของเมืองยังไงอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสได้นำกลุ่มสถาปนิกกับนักศึกษาเข้าไปลงพื้นที่ไปช่วยเก็บข้อมูลแล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์อะไรบางอย่างก็นี่ก็คือเป็นตัวอย่างรอบสองมาพอดีเลยธันวาก็ลงไปตรังก็ได้เอานักศึกษากลุ่มหนึ่งกับวิทยาลัยมหาลัยท้องที่นะครับม.ตรังอะไรเงี้ยก็ทำคล้ายๆกันคือเหมือนกับว่าอยากจะฟื้นฟูเรื่องของเมืองเรื่องของสถาปัตยกรรมอนุรักษ์อย่างเงี้ยแต่ว่าใช้กระบวนการของกิจกรรมเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน
ในการ ใช่ คือจริงๆก็ติดต่อมาได้เลยนะคือโดยช่องทางอะไรก็แล้วแต่ติดต่อมาจะผ่านสมาคมหรือจะมาโดยตรงหรืออะไรก็ตามตราบใดที่ยังมีแผนกนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะมาคุยกันต่อไปได้แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะขอพูดเพิ่มก็คือด้วยความที่ชื่อแผนกเราเนี่ยฝ่ายเราเนี่ยกิจกรรมเมืองและนโยบายสาธารณะเหมือนมันรวมไปทั่วจริงๆทีมฝ่ายของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่เฉพาะสถาปนิกมันไม่ได้มีแต่เฉพาะสถาปนิกถึงจะทำอะไรได้มันก็อยากจะเชิญชวนหน่วยงานหรือว่าพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในเมืองเนี่ยถ้าเห็นว่าเอ้ยสถาปนิกมันมีประโยชน์หรือคิดว่าอยากจะลองใช้บริการลองมาระดมสมองลองอะไรดูในสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันว่ามันมีปัญหานะมันมีความขัดข้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เข้ามาได้เลย
ครับ คือแต่ไม่ต้องมาให้บอกให้ช่วยออกแบบบ้านให้หน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่
เห็นควร ไม่ใช่นะคะไม่ใช่มาคุยกัน
คือถ้าเป็นแบบปัจเจกนี่จะไม่ใช่ครับจะเป็นภาพรวมของกิจกรรมมากกว่าครับ
เป็นเรื่องของเมืองเป็นเรื่องของพื้นที่ตรงนั้นเป็นเรื่องของย่านของท่านซอยของท่าน
อ่า ครับ
ตำบลของท่านหมู่บ้านของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ แล้วก็ให้สมาคมเป็นสื่อกลางในการประสานในการเผยแพร่
อำเภอหรือเมืองจังหวัดนะคะ
ครับ